สวัสดีครับ จากร้าน Lannadenim เชียงใหม่นะครับ ตัวนี้งานแบรนด์กูปีนะครับ กูปียีนนะ ผ้ายี่สิบสามออนครับ นะครับ ผ้าแข็งมากครับตัวนี้ ครับผม หนาสะใจครับเฟสสวยนะครับ งานตัวนี้ เป็นงานตั้งได้นะครับ เป็นงานริมแดงนะฮะ มีกระบอกเล็กกระบอกตรงริมแดงนะครับ นะฮะ ด้านในครับ มองเห็นหมดมืดหน่อย ครับ อันนี้ด้านในนะฮะ งานเย็บสวยครับ เย็บลูกโซ่ทั้งตัวนะฮะ นะ กระดุมทองเหลืองนะครับ ปั๊มโลโก้นะครับ ปั๊มแบรนด์ นะครับ เป๊กหมุด ปั๊มโลโก้หมดนะครับ เดี๋ยวได้นะ มันจะมืดๆหน่อยสะท้อนแสงนะครับตัวนี้ นะครับ เรามาตั้งโชว์ไว้ นะครับ ตัวนี้อยู่ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะฮะ ตัวผ้า ยี่สิบสาม ออนนะครับ ตัวนี้ มีทั้งกระบอกเล็กกระบอกตรงครับ เป็นผ้าสี Medium Blue ครับ ป้ายหนังแท้นะครับ หนาประมาณ สามถึงสี่ มิลนะฮะ สอดเข็มขัดได้นะครับ งานเย็บสวยครับ นะฮะ ตัวนี้มีของพร้อมส่งนะครับ ผ้า ยี่สิบสาม ออน แข็งกระด้างครับ เฟดสวยครับ นะฮะ ตัวนี้เราจะมีแพ็กเกจแถมด้วยนะครับ จะเป็นงาน ซองใส่โทรศัพท์นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าซองซองยีนนะฮะ ใส่โทรศัพท์ได้ นะครับ ร้อยเข็มขัดนะครับ แล้วก็ติดไว้ด้านข้าง นะครับ เป็นแพ็กเกจมาด้วยกันนะครับ ซื้อเกมเราจะมีแถมนะฮะ แพ็กเกจซองใส่โทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ นะครับ ถ้าสนใจนะฮะ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับ มีของ มีสินค้าพร้อมส่งนะครับ กระบอกเล็กกระบอกตรงนะครับ สอบถามก่อนได้นะจ๊ะ ขอบคุณครับ